ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้ ยกขบวนซุปตาร์พร้อมเสิร์ฟความสนุกต้อนรับปี 2568
อยู่
ชื่อ เกม
ราย
มีคำว่าเกม
ราย
มันมีคำว่าเกม
ปาไปแล้วครับมีคำว่าเกม ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอ้าว
มันเป็นเพลงที่ ชอบ
กับก๊วนซุปตาร์ที่มาครบทุกรสชาติ
ไอ้น้องดูพี่เป็นตัวอย่าง
คืออะไร
ไอ้นี่เห็นไหมพ่อไอ้น้องหนูดูพี่เป็นตัวอย่าง
โทษนะ
หนูอยากไป
หนูชาชักหนูทำท่าอะไรลูก
นึกว่ามโนรา เครียด เครียด ใครเขาเล่นปีมาแม่กัน
กับที่สุดของเกมสุดฮาน้ำตาเล็ด
ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยพยัญชนะ OR ดูสองคนนี้ให้ดี คำต่อไปคือฟับ
โอ้โห
ออ่างออ่างออ่าง
เอาอีกปิงปองเอาอีกเอาอีก เออ
ก็ซิล่าเหรอ
ออ่าง
พลาดไม่ได้อาทิตย์ที่ 5 มกราคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus